แต่เวลา ของความสุข จะนับถอยหลังลงไปในวันที่เรา นั้นเพิ่งได้เข้าใจ ในความรัก ถ้าเธออยู่ตรงนี้ ฉันไม่ต้องกลัวอะไรใช่ไหม แค่เธออยู่ตรงนี้ ความเงียบเหงาก็พลันหลุดลอยไปไกล
พรุ่งนี้แม่ไปหาเจอกันครับ
เธอจะมีฉัน
เผ็ด
ในความฝันหรือความเป็นจริงแม้จะสลาย เธอประกอบฉัน ไว้ด้วยความหมาย ของลมหายใจ
พริกอยู่ในแหนม
ฉันอยากจะกอดเธอ อย่างนี้ กอดไว้ให้นานเท่านาน ก่อนวันพรุ่งนี้ดอกไม้จะเช้าเราอาจไม่ได้พบกัน เพราะเวลา ของความสุข จะนับถอยหลังลงไปในวันที่เรา นั้นเพิ่งได้เข้าใจ ในความรัก ถ้าเธออยู่ตรงนี้ ฉันไม่ต้องกลัวอะไรใช่ไหม แค่เธออยู่ตรงนี้ ความเงียบเหงาก็พลันหลุดลอยไปไกล
รอชมโชว์พรุ่งนี้ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับเป็นงานรักนะตะวันคอนเสิร์ต5
มีเธอจะมีฉัน
ปีของพวกเรา
ในความฝันหรือความเป็นจริงแม้จะสลายเธอประกอบฉัน ไว้ด้วยความหมาย ของลมหายใจ เหตุแม้ว่าวันพรุ่งนี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนหมุนไป
เชื่อว่า
ทุกสิ่งจะเลือนหายไป
ไม่ว่าจะเป็นโชว์ไม่ว่าจะเป็น
แต่ใจ
part เวที
ของฉันก็ยังคงเป็น
ไม่ว่าจะเป็น
เหมือนเดิม
รูปแบบต่างๆ
แม้ว่าวันพรุ่งนี้ เราอาจถูกลบทั้งใบ
ทุกคนจะ เห็นการพัฒนาการของเด็กทั้งสองคนนี้มากๆในตัวของนกในตัวของปาย
ที่เธอจะไม่ แค่เธอจะมี
มันเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่เราไม่เคยทำ มันเป็นสิ่งที่
ตลอดไป
เราไม่เคยรู้ ว่ามันทำได้ แล้วก็ พรุ่งนี้ไม่รู้ว่างานจะออกมาเป็นยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่ปายรู้ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ ปายตั้งใจ นุกก็ตั้งใจ แล้วก็เชื่อว่าทั้งสองคน ก้าวข้ามผ่านบางอย่าง แล้วก็ ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมา
อดีตจากความรักในคราวที่ได้พบเจอ ถ้อยคำพูดมากมายประปรายความช้ำเคยมอบให้เธอ ในกลางใจอ่อนล้า ดึงฟ้าไม่ครึ้มมืดมัว ด้วยความไม่รู้ตัวเป็นเหตุและผลให้เธอหายไป
จะไปกรีดดังๆมานะ
ที่คุ้นเคย ก้าวย้อนกลับมาที่เดิม
ไปเติมความสุขแล้วก็ ไปร่วมสร้างความทรงจำจะพูดเสมอว่าตั้งแต่ปีที่แล้วก็พูดคำนี้ว่าไม่รู้ว่าจะมีโอกาสจัดอีก สักกี่รอบไม่รู้ว่าจะมีโอกาสจัดงานใหญ่ๆแบบนี้อีกไหมปีหน้าจะรับแบบ exclusive 100 คน200 คนแต่ปีนี้จัดใหญ่ที่สุดในชีวิต วันเกิดว่าจัดใหญ่มากแล้ว แต่ วันนี้ คิดว่าเวทีของในวันพรุ่งนี้ คือใหญ่มากที่สุด แล้วก็ เป็นการทำงานที่เป็นรูปแบบมากที่สุด ระหว่างตอนนี้ที่ไปนั่งกินข้าวอยู่มีทีมงานหลายๆคนอีกเป็น200 200 300กว่าชีวิตที่ ร่วมทำงานอยู่ตอนนี้
ความรู้สึกยังไม่ผันแปร ในดวงใจฉันฝันในดวงตานั้นวนมาที่
อาจจะแบบไม่ได้เป็นโชว์ที่สมบูรณ์แบบมากไม่ได้โชว์ที่แบบว่าทุกคน จะมองเห็นว่ามัน perfect แต่เชื่อว่าในทุกๆ part ในทุกโชว์เราตั้งใจมาก
ให้เธอกลับมา แล้วเสียงเท้าที่คุ้นเคย ก้าวย้อนกลับมาที่เดิมให้ฉันแก้ไขปลอบโยนความช้ำในวันวาน สายรุ้งและฝนโปรยปราย งามเสมอเมื่อมองอีกทีดึงเธอถึงจุดหมายแสนดีกลับมาตรงนี้ ดีใจอีกครั้งที่ได้
ไอ้ก็มาร่วมให้กำลังใจกัน บัตรหน้างานก็ตอนนี้ก็ยังคงว่างอยู่นะครับ แล้วก็ live stream มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำดีๆ
รักในของเธอ ขอให้นานขอบฟ้า ฉันวางปล่อยเรื่องราวหายในเวลา
ในกลุ่มตอนนี้6,500แล้วโอ้ขอบคุณครับ
แล้วเสียงเท้าที่คุ้นเคย ก้าวย้อนกลับมา
กินน้ำเปล่าหมดไปแล้วหนึ่งขวด
ที่ฉันแก้ไขปลอบโยนความช้ำ
ได้อีกหนึ่งขวด
สายรุ้งหลังฝนโปรยปลายงดงามเสมอเมื่อมองอีกทีดึงเธอ ถึงจุดหมายแสนดีดึงแสงยังและฉันริบหรี่ดึงรักที่ผู้ใดไม่มีกลับมาตรงนี้ ดีใจเหลือเกินที่ได้พบเธออีกครั้ง และจะแก้ไขเรื่องราว พลาดพลั้ง ฉันจะมอบรักแท้ให้เธอไม่ทำให้ผิดหวัง ขออยู่ข้างข้างเธอทุกเวลา
น้องมาไกลมาก ติดตามตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ รอนี่ให้ดู
ให้ท้องฟ้าและดวงดารา ก็เรา
อันนี้เป็นรูปที่พี่บุ๋มทำ ตั้งแต่คอนเสิร์ต5ภาคปีแรก
เอาเป็นว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็ตามอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า กาลครั้งหนึ่งบนโลกดีใจที่เราได้พบกันนะครับ
มาโคตรไกล มาไกลมากๆ ไกลจนมองว่า มาไกลในทุก part
บนโลกที่หมุนเปลี่ยนไป ดังดวงใจของใคร
part เวที part การแสดง part คอนเสิร์ต ไหนจะ part ของแบบ โอ้โห body
ฉันเคยมีรักใดๆในครั้งหนึ่ง สิ่งนั้นยังวันเก่า
ยิ่งประกอบรวมกับไปดูแกลเลอรี่มาแล้วก็ ประกอบกับ รูปแบบโชว์ โคตรไกล part นักแข่งก็มีนะ เรื่องจำตั้งแต่ลง รถตู้คันแรก ทรงผมในตำนาน แต่ก่อนต้องตัดผมสั้นมากๆ เพราะว่าเป็นคนที่ ไม่ชอบให้ผมมาโดนหู ไม่ชอบให้ผมมาปกตา เป็นคนที่รำคาญ แต่พอโตขึ้นมาแม่เบย์จะบอกว่า ผมยาวมันทำผมได้หลายแบบนะ มันได้แบบหลายรูปแบบแล้วมันก็ทำง่าย ก็เลยพยายาม balance ชีวิตโดยการตัดเป็น mullet mullet ก็จะไว้ข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าก็จะเปิดขึ้น
เธอก็เหมือนเดิมอยู่เสมอฉันวันนี้ที่มีฝนพรำฉันคิดถึงเธอเหลือเกินหากวันนี้มีเธอข้างกัน ทุกโลกก็ฉันนั้นอยาก
ที่จะบางแสนมี สนามแรกบางแสนแข่ง56นะครับ มาเจอกันได้ ขอบคุณใครส่งของให้อ่ะ มุกกี้ พี่คำมุกกี้ขอบคุณครับ ถ้าเกียรติทางผมขอแนะนำไปยืดวอลลุ่มอ๋อ ได้น่าสนใจ